ได้หมดแต่ยกเว้นต้องไปเปิดบอกรอเรื่องพระอีกอะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวหน้าเหมือนท่านเลยอะ
อ๋อนี่
ต้องไปสองรอบแล้วบนบอกรอ
ว่าท่านคงไม่มานี่หรอก
เออนี่ไงนี่ไง
เรื่องพระ
แต่ดูแล้วใช่เลยอะขาวๆเล็ก
พระกำลังลงมาฉัน เป็นอย่างว่าตังไงแล้ว
หมดเอาวะไงแล้ววะ บอกคนอื่นไปได้หมดเลยนะพี่ต้องไปสองรอบเขาบอกเขายังไม่แจก
ๆเอาเหรอคะ สวยเกินไปป่ะเดี๋ยวหนูไปเอาให้
อะไรคะ อะไร
ไม่ใช่
เอานี้ไปเลยเขาไม่มากินแล้วล่ะ
ไม่เอากินร้อนๆเถอะ
ของใครก็ไม่รู้ ไม่หน้าตาดีเกินไปหรือเปล่า เขาไม่ให้
พี่ไปสองรอบนะ
ไม่ดูแพงเปล่าดูรวยไป
แม่หงเปิดไมค์เปิดแล้วไง
เออใช่ แปลกเนาะ
เมื่อกี้พ
ไปตอนแรกเขาบอกว่า
ระอยู่ด้านหลังแม่หงนี่ไง
เดี๋ยวรอเขาจะเลี้ยงพระใช่ไหมแล้วตะกี้
เห็น
เขาเลี้ยงพระอยู่เดี๋ยว
เราก็เห็นเด็กเขาหิ้ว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 
เห็นคนเอากันเยอะแยะอะ
เด็กก็หิ้วหิ้วมาไปอีกทีเขาบอก รอเดี๋ยวนะคะกว่าพี่คนนั้นคนที่ใส่หมวกอ่ะ ไปให้พี่หน่อยสิลองดูหน่อยสิ
พี่ขอ
พี่ขอ
โอ้ย
ทดสอบทดสอบ
power power
ขอให้มานี่
ทดสอบ
power
แบบโอ้โหแบบ
ทดสอบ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 
ทดสอบ อืม
เอาผล เออ อ่ะ
พระมาฉันข้าวแล้ว 11 โมง
อ่ะโอเคได้ ได้เดี๋ยวพี่สั่งเดี๋ยวพี่ถามดูก่อน
กำลังฉัน
แล้วทางถามดูก่อนว่าได้เปล่าเนาะ จ้ะจ้ะ อ่ะโอเค ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะเดี๋ยวพี่ถามดูก่อนนะ อือหือ ได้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 
ที่วัดหลวงพ่อนะหลวงพ่อฤาษีอ่ะ
ที่ไหนคะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ
อ๋อ
ย้ายเป็นลูกหลาน
หนูยังไม่เคยไปนะ
เวลา 11 โมง
นะคะ
ค่ะ
เอาเหรอ
แต่ท่านนี้เลยเนาะ
กำลังทอดอยู่
เอาเหรอ
ใช่
ที่วัดนะ
เขาบอกให้กินอย่างอื่นรองท้องไปก่อน
ไปบ่อยเหรอคะ
ไปตลอดค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยสาธุสาธุ
จ้ะท่านมาที่ซอยสายลมก็มีนะคะพหลโยธินซอย8
อืมหนูไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะค้าขาย
ที่วัดนะคะ
เหรอ
อะ ค่ะ
โอ้ค้าขายดีเด้
เออพรุ่งนี้เอง
<laughs> มีมดคันไฟเข้าป้า
พรุ่งนี้นะถึงที่ประมาณกี่โมงช่วงสาย
ใช่มีมดมีทางมดนะ
ที่วัดนะ ทำแจกแล้วแจกเลยทำให้เราไม่รอ
โอเคได้ได้ได้โอเคพี่จะได้บอก
กาฬสินธุ์
คือมาทำบุญแล้วไง
กาฬสินธุ์แม่หงเคยไป ถือศีลอยู่วัด มัชฌิมคลาวาส วัดป่า วัดที่มนฤดีกับ กบประภัสราเขาไปสร้างกุฏิไว้ แม่หงไปถือศีลเป็นเดือนเลยนะคะกาฬสินธุ์นี่แหละ
ฮัลโหลได้ฝนประมาณสัก7-8 โมงนะ
รถโมบายสวัสดีค่ะสบายดี
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ประมาณ8-9 โมงอ่ะ
ของหนูตอนนั้นหนูได้ เหรียญของ พระสังฆราชมาเหรียญหนึ่งแล้วก็ วัด วัดอะไรอ่ะวัด วัดอย่างนี้ที่เราไปรับเหรียญ รับแม่ดีเด่น
อมร
วัดแม่ดีเด่น
วัดอมร
ไม่ใช่ยานนาวา
ยานนาวา
อ๋อวัดยานนาวา วัดหลวง
วัดอมรนั่นได้เหรียญในนี่เหรียญท่านไป แสวงบุญที่อินเดียไงท่านก็เอามาให้ เหรียญหนูเยอะเยอะ แต่เวลากัดกับชุดไทยมันสวยนะ
ยานนาวา ค่ะ
ค่ะ
เข้ากันเลย
ค่ะจ้ะ
มันเด่น
ใช่
มาได้ยังในเป็นมารีเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมานี่กัน มันไปอยู่โรงอาหารอยู่แล้วเลย